ฮะไม่ได้พ่นปะ พ่นหน่อยนึง สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube นะฮะสำหรับคลิปนี้พามาดูเจ้า Isuzu FXZ นะ ดูนี่ระดับ พี่ชายเถ้าแก่นะ เพื่อนๆลองดู แกจะแบบว่าล้างนะล้างตลอดเวลาแล้วก็ล้อแกจะแบบ ด่างไม่ได้เลย พ่นบัสซูล่อเลยป่ะ พ่นไม้บัสซูล่อเลยป่ะ อ๋อ ล่อได้ล่อเดียว ล้อหน้ากันหน่อยเดียว นะฮะเดี๋ยวพาดู อ๋อแกได้ ฟ้าคอมน็อตมาใหม่ป่ะ มาใหม่ป่ะเนี่ย
เอาไหมเพื่อนไหมมากัน
อ๋อผมว่าอายุมันแปลกๆตาอ๋อแกได้ฝาคอมน็อตมาใหม่ นะ แล้วดูแกรักษานะครับก็จะเป็น แกจะเรียกกันว่าลุงนบนะครับเพราะว่าทางเฮียแกเรียกให้ลูกสาวแกจะเป็นพี่ชายของเฮียอีกทีหนึ่งดูสภาพแกรักษารถนะ เดี๋ยวผมพาถ่ายดู ว่าแกรักษารถประมาณไหน คือแกจอดไม่ได้เลยล้างถ้าแกเหนื่อยจริงๆอ่ะแกก็จะจ้างหรือใช้พี่วัดล้างนะครับคนปะยางนะล้าง แต่ของแกจะเนียนกริบอย่างเงี้ยตลอดเวลาเลยนะ นี่ บันท้ายนะรักษารถดีมากนะครับตัวนี้ไฟท้ายเขาจะเป็น ตีเป็นเลสแบบนี้แล้วเนาะมันก็สวยดีเนาะ ครอบเลสนะครับแล้วก็บังฝุ่น ก็วันนั้นก็ช่วยใส่กันกับพี่ยอดแหละ ถือถอยให้ดูบันท้ายข้างใน ก็จะประมาณนี้ความคิดแกจะสไตล์เดียวกับผมนะครับก็คือ ตัวนี้ ผมจะขับคันไหนนะผมจะใส่ทุกคันเลยไฟ สับช่างเขาจะเรียกว่ารสพ นะรสพ ก็คืออย่างไฟเราพวกนี้เราอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ถ้าเป็นช่วงวิ่งเนี่ย มันจะมองเห็นไม่ชัดนะแต่ถ้าเป็นติดไฟรสพแบบเนี้ย มันจะ เห็นชัดนะครับเวลาเรารู้ว่าจุดสุดท้ายพี่ยอดไปไหน กดเงินใช้นี่มันจะ เราจะสามารถสมมติว่าเลี้ยวในมุมตึกหรือมุมตู้เราจะรู้ว่าท้ายรถเราอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้แล้วแต่คนถนัดนะครับไม่แนะนำเอาตามที่เราถนัดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นผมผมถนัดแบบนี้แล้วดูสไตล์พี่นพแกก็เหมือนกันกับผมเลยจะขาดไม่ได้เลยไฟรสพ ไฟหลีนั่นแหละนะครับ มันก็มีไฟถอยไฟ ประมาณนี้ห่างตัวนี้ โอ้รักษาดีดูล้อแก วันนี้คือวันหยุดนะครับแล้วก็ช่วงนี้คือฝนตกนะ ผมเนี่ยจริงๆก็ล้างทุกครั้งแหละก่อนที่จะออกจากบ้านนะเกือบทุกครั้งถ้ารถเปื้อนนะครับ แต่วันนี้ไม่ไหวมันตกจริงก็เลยไม่ได้ล้างวันนี้นะจอดอยู่นู่น ก็เลยเดินมาเห็นรถ ลุงนบนะครับเห็นสภาพนี้ก็เลยจะถ่ายเพื่อนๆดู ว่าแกรักษา ยังมีหลักฐานอยู่เลย นี่นะครับหลักฐานคือฝา แกคือว่าสีถลอกไม่ได้เลยนะครับแกก็จะซ่อม ให้ล้อแกเป็นสภาพนี้ตลอด อันนี้ถือว่ายัง แกยังไม่ได้ว่าจะขัดยางเหมือนผมนะถ้าเป็นผมผมขัดยางนะจะแบบกึบเลย รักษาประมาณนี้นะ ก็คือรองเท้า ถ้าเปรียบกับคนหล่อเนี่ยถ้าใส่รองเท้าผ้าใบเนาะ ถ้ารถสวยเนี่ยล้อมันต้องสวยแบบนี้นะ มันทำให้รถดูสะอาดดูดี ขึ้นมาทันทีผมคิดว่างั้นนะ เปรียบกับเสมือนคนก็คือว่าถ้าใส่รองเท้าเท่ๆก็คือจะเท่หล่อเนาะ รถกระบะรถเก๋งก็ถ้าเรา ใส่ล้อแม็กมันก็ดูสวยนี่คือตาสไตล์ที่คนชอบเนาะ แต่ถ้าเป็นบทรถเนี่ย ล้อยางกระทะพวกนี้สวยมันก็จะดูสวยเลยประมาณนี้เลย เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านหน้าอีกสักรอบหนึ่ง สวยสวยตัวนี้เป็น FXZ นะครับ360เดี๋ยวพาดูรอบหนึ่งแล้วก็พาย้อนไปด้านหน้าอีกสักรอบหนึ่งถังน้ำมันก็จะเป็นถังเดิมก็จะเป็นสแกนทำสีลายนะลวดลายตัวนี้ทำมาจากอู่นครปฐมนะเราเคยรีวิวไปแล้ว เราจำไม่ได้แล้วว่าอู่ไหนแต่ว่าวันที่เอามาวันแรกผมก็ถ่ายรีวิวไปแล้วนะ ก็จะประมาณลายไฟเนาะ และแผ่นสะท้อนแสงนะครับรุ่นใหม่ก็ ไม่ต้องติดยาวแล้วนะเขาจะทำมาเป็นประอย่างนี้นะครับง่ายต่อการแกะซ่อมบำรุงนะง่ายต่อการแกะง่ายต่อการติดนะครับแล้วก็สวยด้วย นะจะประมาณนี้ของแกจะลายแดง ประมาณดำ <laughs> ลายแดงประมาณดำประมาณนี้บั้นท้ายอย่างสวยเลยนะ นี่ ให้ดูเต็มๆภาพดิ โอ้ พอล้อสะอาดยางดำเนี่ยมันก็ดูดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น พี่ ต๋องนะครับขึ้นเหล็กว่ารอลงวันจันทร์นะครับ งานผ้าใบเราก็วิ่งนะครับ ใครมีงานที่สามารถจ้างงานได้จะทักสุริยาก็ ทักมาได้เลยนะครับในเขตกรุงเทพปริมณฑลสมุทรปราการนะครับรับงาน ได้เหมือนกันนะครับ งานรูปแบบไหนก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับ แต่เราก็จริงๆก็สายตู้เนาะ เหล็กก็พร้อมนะครับ ดูแกบอกว่าแกซ่อมแค่ไม่กี่กระทะเองนะ ก็แกแบบว่าต้องมีสีบอลเทาอ่ะเนี่ย บอลเทาอ่ะติดล้อตลอด ไอ้นี่ไม่ได้พ่นแต่ว่าเห็นบอกว่าได้นี่มาใหม่ ไอ้น็อตครอบอะไรเลยนะฝาครอบน็อตมันก็เลยดูแปลกๆตาของแกจะมีหม้อก๋วยเตี๋ยวแฝดห้านะครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนานแล้วเนาะคันนี้เนาะ สเกิร์ตแกก็จะประมาณ8นิ้วเนาะแต่สเกิร์ตแกจะเป็น2ชิ้นนะเพื่อนๆ ตัวนี้มันจะเป็นแยกกันนะ มันจะซื้อมาเพิ่มต่างหากเป็น2ชิ้นผมก็ไม่เข้าใจ มันน่าจะซื้อมาคนละทีนะครับ เดี๋ยวพาดูบ้านหน้าโอ้มีป้ายทะเบียน ป้ายทะเบียนเนี่ย จำไม่ได้ว่าแกเอามาจากไหน เอามาจากคันที่เฮียจับมานะก็เอามาใส่แล้วก็ แล้วมีการพ่นตรงนี้ที่มันเป็นสีดำนะพ่นเป็นสีขาวไปเลย แล้วก็มี LED ด้านบนนั่นก็ เป็นการจับงานมือสองมานะงานที่เขา ไม่ได้ใช้นะครับเดี๋ยวหามุม กว้างๆให้สักมุมหนึ่ง อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ สวยเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับเจ้า Isuzu FXZ คันนี้นะฮะเจอที่ไหนก็ทักทายได้นะครับก็ มีไอ้ครอบเงาเนาะแกซื้อครอบเงามาใส่ตัวนี้ก็ชุดละ1,800ตัว LED ตัวนั้นมันเป็นงานมือสองแต่ว่าตรงรุ่นเลยนะ ใส่กับ36ที่มีหมวกพอดีเป๊ะเวอร์นะครับ ก็จะประมาณนี้รักษาดีนะลุงนบรักษาดี โอเคครับไปละสุริยาความสุขบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ
ตอบแทนข่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธอ้าย